สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้จะพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับงานต่อเนื่อง เริ่มจากทำความรู้จักงานต่อเนื่อง งานต่อเนื่องคือระบบฟังก์ชันที่ให้คนขับสามารถรับงานได้ต่อเนื่อง โดยไม่จำเป็นต้องถึงจุดส่งผู้โดยสารก่อน และสำหรับประโยชน์ของการรับงานต่อเนื่องคือ 1. ช่วยประหยัดเวลาในการรับงาน 2. ประหยัดเชื้อเพลิง เพราะการรับงานต่อเนื่องไม่ต้องตีรถเปล่า 3. ทำรอบได้ต่อเนื่อง พี่ๆก็สามารถเก็บจำนวนรอบ Incentive ได้มากขึ้นอีกด้วย แล้วงานต่อเนื่องจะรับงานได้อย่างไร สังเกตจากกรอบสีแดงนะครับ คือปุ่มรับงานต่อเนื่อง เมื่อต้องการใช้งาน พี่ๆสามารถสัมผัสเพื่อเปิดและปิดได้ และเมื่อเปิดการใช้งาน ถ้าพี่ๆเข้าใกล้จุดส่งผู้โดยสาร ระบบจะทำการค้นหางานให้โดยอัตโนมัติ โดยระบบจะค้นหาบริเวณรอบๆจุดส่งผู้โดยสารปัจจุบัน เมื่อมีงานเข้าหน้าจอมือถือของพี่ๆก็จะแสดงหน้าต่างการรับงานขึ้นมา ซึ่งหน้าต่างนี้ก็จะเหมือนหน้าจอรับงานปกติทั่วไป ข้อควรระวัง ถ้าหากพี่ๆไม่รับงานที่ขึ้นมา ก็จะส่งผลต่อคะแนนรับงานของพี่ๆเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าไม่สะดวกรับงานจริงๆแล้ว ผมแนะนำให้ปิดปุ่มรับงานต่อเนื่องดีกว่าครับ หลังจากยืนยันการรับงานต่อเนื่อง หน้าจอการรับงานต่อเนื่องก็จะปรากฏขึ้นมา โดยพี่ๆสังเกตได้จากกรอบสีแดงจะมีการเปลี่ยนแปลงคือ งานใหม่ที่รับจะปรากฏให้เห็น ซึ่งพี่ๆสามารถสัมผัสเพื่อดูรายละเอียดของงานต่อเนื่องได้สำหรับการรับส่งก็ยังคงเป็นไปตามปกติครับ ฟังก์ชันงานต่อเนื่องจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่เพิ่มความสะดวกสบายให้แก่พี่ๆ ได้รับงานไม่ขาดช่วง และสามารถเก็บจำนวนรอบได้มากขึ้นอีกด้วยครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ พี่ๆสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ด้วยการแอด ID Line @gcth หรือติดตามวิดีโออื่นๆด้วยการ Subscribe YouTube Channel GrabCar Training ได้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ